โหคีล่าเม็ดส้มว่ะ โอ้กอว่ะคีล่ากอ เราอยู่ในห้องกอนี่ว่ะก็ เหมือนเกมมันจะตามอยู่นิดๆนะครับ ป้อมล่างเราแตกโอ้โห เกม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากดยอมดิพี่น้องเอาแวนครับได้นะครับอันตีครับเอาแวนนะครับ สวยแวนตายครับต่อได้นะครับ ใช้พลังของสายฟ้ากันจากความมืด โบบาลอนป่าที่ทุกคนขอนักขอหนามันก็มาแล้วนะครับเกมนี้ผมเจอ แวนหมิง combo สุดโกงสุดสู้สู้ยากมากฝั่งผมเป็นซานิสโลมนะครับมาแบบจากการแวนเลียต้นเกมถ้าฝั่งผม ไม่ค่อยแพ้อะไรมากก็ชิลนะครับแต่ถ้าต้นเกมฝั่งผมโดนยับยับดูทรงน่าจะไม่ไหวนะครับฝั่งผมเลน Dark Slayer แพ้ฉีนะครับฝั่ง Abyssal Dragon เลน carry ก็พอสู้แวนได้นะแต่สู้ยากมากแล้วก็เอามวยมา รอจากการแวนนะครับก็ขอคนดูช่องผมที่น่ารักทุกคนสู้ท่านคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฉันทำคลิปต่อๆไปนะครับลุยกันครับเกมนี้เราชนะก็ขึ้นสามสิบดาวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นดาวอาถรรพ์หรือเปล่าปกติผมฟาร์มผมก็จะใช้ skill หนึ่งเรื่อยๆเลยที่จริงเราต้องออกรองเท้ามาวิ่งก่อนนะแต่ผมขี้เกียจผมเลยออกดาบฟาร์มมาเลยแล้วใช้ skill หนึ่งเรื่อยๆเพื่อไปเลน off ข้างบนเราจะเริ่มตีฟาร์ม blue ก่อนนะครับ ยี่สิบแปดวิ ใช้ punish ไปเลยก็ได้นะครับ เราฟาร์ม ข้างบน creep ตัวเล็กก่อนเพื่อมากันทีน้องข้ามเขาเวทป่านะครับเวลาเราตี Abyssal Dragon เสร็จ blue เราจะขึ้นพอดีนะครับถ้าเราฟาร์ม blue ก่อน เราจะโดนเวทง่ายเกินไปนะครับผมก็เลยฟาร์มข้างบนก่อนให้เวลา blue เกิดมันช้าลงเวลาผมตี Abyssal Dragon เสร็จก็เดินมา blue ก็ blue ก็จะขึ้นทันทีนะครับเป็นสูตรนะครับเป็นวิธีการเล่นของ jungle อีกวิธีหนึ่งนะครับ โบบาลอนก็ไม่มีอะไรนะครับเราอัพ skill หนึ่งนำแล้วก็ฟาร์มกดทีธรรมดาฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆ carry เลยนะครับ เห็น creep เห็นอะไรหมดเอาให้หมดนะครับตัวโบบาลอนต้นเกมไม่ค่อยเก่งนะครับเราเน้น ฟาร์มไปก่อนนะครับหาตังเรา late late เรายิ่งเก่งนะครับยิ่งรวยยิ่งเก่ง เกมนี้เราน่าต้องเอาดาบฟ้ามากันนะฮะมากันคีล่ามากันฉีนะครับเพื่อ combo เดียวเขาเอาเราไม่ลงนะครับมากันไอ ตูเลนด้วยนะคะ ulti ตูเลน ตายสองเลยเลยพี่น้อง แวนซอยป้อมฟรีเลยครับถ้างี้ เคลียร์ creep นะครับ ต่อได้นะครับโหป้อม patch ใหม่ก็คือโคตรบางเลยครับทุกคนถ้าช่วยกันตีหน่อยไม่ถึงสองนาทีป้อมก็แตกแล้วนะครับเรารอแย่งนะครับ ulti ulti ได้นะครับ สวยฝั่งเราได้นะครับไม่ไหวถอยนะครับ skill สอง stun ครับถอย skill หนึ่งถอยครับ โอ้เกือบตายช็อตนี้เราได้คีล่ามาแล้วได้มังกรมานะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ รีครับ งานยากอ่ะต้นเกมก็คือเราเล่นเยอะไม่ค่อยได้นะเราเน้นเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับเลน เลนเราเหมือนจะแพ้ทุกเลนเลยเกมนี้มีแค่มวยที่มันสามารถเล่นได้นะครับเกมนี้เราแค่โฟกัสแวนแวนตายทุกอย่างคือจบนะครับ ฮะ โหล่างเราโดนยับเลยว่าหมิงก็ ปรับมาใหม่นะครับค่อนข้างที่จะเก่งเลย ฟาร์มไปฮะฟาร์มไป เหมือน เหมือนเกมมันจะตามอยู่นิดๆนะครับ ป้อมล่างเราแตกโอ้โห เกม งานยากฟาร์มไปฮะฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มให้หมดนะ creep ฉีเล่นได้นะครับ stun stun สองครั้ง ulti ครับ ตายครับสวยครับแล้วได้ฉี่มานะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ป้อมบนได้นะครับใกล้สี่นาทีละ บันดักนะครับเราไม่มี ulti วะ เล่นได้นะครับแม็กแวนนะครับแวนครับแวนแวนแวน แวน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 ฟรีโอ โอโอ กดยอมเฮ้ยต้องกดยอมแล้วแหละ แค่คลิปหน่อยพี่น้อง งานยากนะครับเกมตามนะครับเกมตามที่ทุกคนชอบก็มาแล้วนะครับจัด จัดจัดจัด
Super creep
โอ้แวนสามพันห้าผมสองพันนะโอ้โหสู้ไงอะ แต่ late เราไหวอยู่นะครับเย็นไว้พี่น้องเย็นไว้พี่น้องฟาร์มครับ โบก็ไม่มีอะไรนะครับเอามา jungle ก็คือฟาร์มอย่างเดียวอะ ฟาร์มหาตังฟาร์มหาตังแล้วก็ gank นะครับถ้ารู้สึกว่าเล่นในแวนครับแม็กแวนนะครับแวนครับเป้าหมายคือแวนครับแวนตายทุกอย่างคือจบแวนครับแวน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 โอ้ พระเจ้า หาตังค์นะหาตังค์เดี๋ยวยื้อให้ late เดี๋ยวให้อาเลนเม็ด แม็กแวนแล้วก็ให้มวยก็โฟกัสแวนนะครับเราโฟกัสแวนทุกคนอะแวนตายทุกอย่างคือจบนะครับ มังกรได้นะ ulti ulti ใส่มังกรเลยครับรีบรีบเอานะครับ เรา object ไม่มีใครโซนไม่มีใครอะไรเลยเรายี่ใช้ใช้ ulti ในการเอามังกรแล้วก็ถอยนะครับ ต้องรีนะทีโนข้ามาปิดผมแล้ว คีล่าน่าต้องกลับมาฟาร์มบูนะครับ เย็นไว้ฮะพี่น้องเย็นไว้ฮะพี่น้อง หาตังไปก่อนนะไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยแวนมันเอาจัดเลยว่ะยื้อให้ได้นะครับเคลียร์คลิปไปก่อน เย็นไว้ถอยครับ โคตรเถื่อนเลยว่ะ คือที่เขาดับตัวมาโหดจัดอะ ฝั่งผมนี่มันต้องถึงเลทถึงจะสู้ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากดยอมดิพี่น้องเย็นไว้เย็นไว้ยื้อให้ถึงเลทก่อน ผมจะร้องไห้ว่ะเล่นเกมตามแล้วเล่นยากจัดอะดูดิป้อมทีตรงข้ามยังไม่แตกสักป้อมเลยครับที่รีบเขียวกลางนะครับระวังทีตรงข้ามมาปิดนะครับ หาตังไว้ก่อนนะหาตังไว้ก่อน ได้อยู่ได้อยู่ฝั่งผมนะผมเล่นได้คนเดียวเอารองเท้าการสถานมานะครับมากันเวทของคีล่าด้วยมาการสตันของแวนนะครับเราไม่ได้ขยับเลยอ่ะถ้าไม่มีรองเท้าการเซเซีย แวนสตันไม่หยุดอ่ะ ฉีเรารอเคลียร์ล่างเลยก็ได้นะครับ บนไม่มีใครกันมา ไหวนะหนึ่งหนึ่งฉีไหวอยู่เย็นไว้ เราแค่ไม่โดนอันติของฉีก็ไหวชิวนะครับเจอฉี เย็นไว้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 ไหวไหวไหว เราเน้นเคลียร์คลิปไปก่อนนะหาตังหาตังสี่พันแปด เอาแวนโอเคครับโอเคเราหน้าโฟกัสแวนทุกคนเลยครับ แวนหมิง combo สุดโกง เย็นไว้ครับพี่น้องฟาร์มฮะ แคปคลิปไปก่อนเลยครับถ้าเกมเราตามก็คือเราไม่แนะนำให้ไปบวกนะผมไม่แนะนำให้ไปบวกเราก็แคปคลิปให้เงินเรามันเท่าๆกันเหลือรอทีมข้างเขาพลาดเราค่อยเล่นนะครับ แม็กแวนนะครับเอาแวนครับได้นะครับอันตีครับเอาแวนนะครับ สวยแวนตายครับต่อได้นะครับสวยประมาณนี้นะครับทีมตรงข้ามพลาดก็คือโดนลงโทษไปนะฮะลงโทษลงโทษ โดนแบบจากการไปนะครับพลาด เขาน่าจะไปเอาดังนะเราแลกด้วย Abyssal Dragon ก็ได้นะถ้าเราไม่ทัน ผมจะทำร่างไปก่อนนะครับเราเอาสักป้อมหนึ่งก่อน ปล่อยเลยก็ได้นะครับ เขาตีค่อนข้างที่จะไวนะครับ ให้เพื่อนเรารีบมาตี Abyssal Dragon นะครับ ก็ถือว่าแลก object กันไปนะครับแต่ Dark Slayer จะคุ้มกว่านะครับแต่เราก็เอา Abyssal Dragon ไปแก้ทางนะครับเคลียร์พวก vanguard ได้ไวนะครับ ให้แรง ไม่มีใครช่วยตี carry มาครับ ได้อยู่เรามี punish นะครับ พนิดสวยเฮ้ยอย่าไปเล่นถอยอ๋อ ulti ติด skill หนึ่งติด ulti ต้องออกเลยครับโห ถอยเลยครับถอยยาวเลยถอยยาวเลยเราตายสองตายสาม ตายสองนะครับเราต้องรอเรามี ulti ทีหนึ่งถึงจะเล่นได้แต่ว่าเงินเราเริ่มมาแล้วนะครับเราเริ่มไหวแล้วเราซื้อเจาะก่อมาเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เริ่มไหวครับเคลียร์ creep ครับ ulti ulti เข้ามาทำไมนะน้องสาว โหมีแข็ง กันไว้ ulti ผมห้าวิห้าวิ แวนตาย เคครับแวนตายทุกอย่างคือจบครับ ได้นะฮะ ulti skill หนึ่งเลยๆครับ ไปป้อมล่างป้อมล่างโอ้โหพระเจ้าจอร์จช่วยผมด้วย อิ้ว งานยาก เคลียร์ creep ครับ เราเงินเราเริ่มกลับมาแล้วนะครับถ้าเขาตีบาแหลกเราแตก เงินเราจะเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยว creep เขาจะตัวใหญ่ขึ้น ได้อยู่เงินผมไม่ค่อยตามอะไรเยอะนะฮะเงินผมจะแปดพันละ เดี๋ยวให้เพื่อนเขาแม็กแวนไปก่อนแล้วก็ตามทีหลังนะครับเราเป็น แบบว่า carry อ่ะใครจะกัน อยู่ข้างหลังนะเราด้านรับ damage ไม่ค่อยเก่งนะครับแวนแม่งแรงเกินน่ะมัน combo กับหมิงด้วยนะครับ แวนหมิง combo สุดโกง โอเค เราจะขึ้นดาบฟ้าต่อนะเพื่อมากัน ฉีการคีล่าการตูเลนนะครับ เงินเราเริ่มมาแล้วฝั่งผมเริ่มสู้ได้แล้วนะครับเลเลด แค่แวนตายทุกอย่างคือจบครับ แวนครับสวยแวนเสียฟิกนะครับ ได้อยู่เอาแค่นี้ครับไฟหน้าได้นะครับ แวนไม่มี flicker นะครับ dark ขึ้นเราแย่งได้นะครับช็อตเนี้ย รอเล่นได้นะครับ ไหวครับไหวไหวไหวเชื่อผมมันไหวอยู่แล้วตอนนี้ฝั่งผมเริ่มไหวแล้วนะครับมีมูลาดมีอะไรคอยจัดการแวนอยู่นะครับ ทีนี้ เล่นได้นะครับ คนได้นะครับ dark ครับ แวนครับโฟกัสแวนครับ ไล่ครับไล่ไล่ช็อตนี้ได้หมดนะครับ แวนครับดูแวนไว้ แวนตายครับทุกอย่างคือจบครับ ฝั่งผมเริ่มมาแล้วนะครับอาเลนเริ่มถึกละ มีของ แค่อาเลน โฟกัสแวนแม็กแวนไว้ทุกอย่างคือจบครับ กลับไปฟาร์มก่อนก็ได้นะครับไปดูดเลือด ฝั่งผมมาแล้วว่า late game ไหวชิวฮะไหวชิวไหวชิวไหวชิว
กำลังไป
เล่นได้นะครับหาเล่นได้นะครับ
รวมตัว
เล่นได้ครับพี่น้องผมมาครับ รอแวนเขาเดินออกมาพลาดๆโอ้ห้าวจัดโอ้โหตายครับปิดได้นะครับปิดกล่อง ตายสวยครับได้อยู่ รอสับ ดับฟ้าเป็นก่อเกิดนะครับ แม็กแวนครับเล่นได้นะครับ อันตีครับ แวนตายครับสวยครับทุกอย่างก็จบครับ ทีมตรงข้ามก็คือตัวคีย์ก็คือแวนอย่างเดียวครับตัวอื่นทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ มังกรได้นะครับ buff เราหมดแล้ว buff Dark Slayer พนิตเราสิบปีว่ะ แต่ก็ตีได้อยู่นะครับมีแวมีมวยคอยโซนให้อยู่นะครับ คอยดูแมทให้อยู่คีล่าอยู่บนพอบน ตอนนี้ฝั่งผมไม่กลัวแล้วครับขอแค่ทีมตรงข้ามออกมาก็คือเราแม็กแวน จัดการได้หมดนะครับ หาเล่นได้นะครับตอนนี้เงินผมนำละเกิดจัดอะ บูเขาขึ้นหน่อยเราทำล่างให้นะครับ จับผมยากอ่ะทีมตรงข้ามถ้ามาสองนี่โดนผมสวนนะครับ เล่นได้นะครับค่อยๆอันตีครับ แวนมาว่าถอยนะครับถอยยาวเลยถอยยาวแวนเชียฟิก ถอย ก็เกิดก็ถือว่าคุ้มนะเราดึงความสนใจทีมตรงข้ามมาสามตัวเลยครับ ได้นะช็อตนี้คือคุ้มจัดอ่ะผมดึงไว้ตัวเดียวทีมตรงข้ามมาสามตัวแล้วก็ได้บาแลกสองอันของทีมตรงข้ามไปนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับช็อตนี้ล่อซื้อครับ Dark Slayer ขึ้นนะครับเราก็เกิดทันอยู่ คุ้มจัดจัดอะช็อตนี้เกมฝั่งผมกลับมาแล้วนะครับขอแค่ทีมตรงข้ามออกจากป้อมก็คือโดนนะครับโดนแม็กแน่นอนอะแวนนี่โดนอะตัวแรกเลยแวนตายทุกอย่างคือจบ เย็นไว้พี่น้องรอผมได้นะครับ
ถอย
แวนไม่มีฟิกนะครับ ผมมามันเล่นได้นะฮะช็อต Dark Slayer ผมไปครับอ้าวฉีทำอะไรฮะ <laughs> dark ได้นะครับ แต่ไม่มีมวยว่ะ สี่ห้านะครับแต่เราเล่นได้นะครับเขาตีไหม เวลาเราลาก dark ก็คือเวลาเรากด ulti punish นะครับจะลากได้มาจากการสถานอ้าวเข้ามาทำไมอะ เล่นได้นะครับ ได้หมดครับ stun ให้เพื่อนนะครับเข้ามาไหมจ๊ะ เข้ามาคือโดนนะจ๊ะ สวยเรามวยมานะครับตอนนี้สลับฝั่งแล้วสี่ห้าฝั่งเรานะครับ คนเราเยอะกว่า ulti ผมสิบวินะครับ เย็นไว้เย็นไว้รอรออาเลนเรามานะครับ dark ได้นะครับ เดี๋ยวให้ carry เรามาช่วย burn อ้าวปิดกล่องครับ เล่นได้ครับ ใช้พลังของสายฟ้ากันจากความมืด ได้หมดครับแวนครับแวนแวนโฟกัสแวนนะครับแวนตายครับสวยครับคีล่าอยู่หลัง เราตามตามไม่ค่อยทันอยู่แล้วนะครับคีล่าถ้ามันรอดไปก็ ปล่อยเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่เราได้แวนมานะครับทีมตรงข้ามทำอะไรไม่ได้แล้ว รออีกไฟหนึ่งครับรอ ulti ผมนะครับ รอเล่น dark นะครับ ตีได้นะครับ รอที่ลงข้ามมานะครับ ไหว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 ไฟท้ายนะครับนะไฟท้าย เปลี่ยนเคียวเป็นก่อเกิดนะครับเราตีอะไรก็ได้นะครับคีล่าโผล่บนนะครับ ให้ carry เรามาช่วย burn ครับตายไวอยู่นะครับ รอ ulti ชี้มันจะเข้ามา flicker ผลักเรานะ ulti ขาดได้สวยได้หมดนะครับใส่เลยครับ แวนนะครับแวนตายทุกอย่างก็จบแวนตายทุกอย่างก็จบ สับเคียว แวนเจ้าแวนเอ๋ย ตายครับเกมน่าจะจบแล้วนะครับ ผมทำร่างให้ ช็อตตะกี้เห็นชัดๆไหมครับผมรู้ว่าฉีมันจะ flicker ulti ผลักผมก็เลยใช้ ulti ในการกันสถานะกลับแล้วก็กด punish นะครับเป็นสูตรในการเล่นของตัวโบบาลอนอีกนิดนึงก็คือเวลาเราจะลาก object เราก็กด ulti ลอยขึ้นบนฟ้าเราก็สามารถกด punish ได้นะครับเราจะไม่โดน stun ไม่โดน ซี ซี อะไรเลยนะครับเป็นสูตรเล็กๆน้อยๆจำเอาไปใช้ได้นะครับทุกคน เกมตามก็จบแบบนี้ที่เรียบร้อยนะครับ งานก็ค่อนข้างที่จะยากนะฮะต้นเกมก็คือทรมานจัดๆก็คือผมอยากจะกดยอมแพ้เลยแต่สุดท้าย late late เราก็กลับมาได้นะครับช็อตผมล่อซื้อก็คือสำคัญมากๆเลย มีหลายช็อตที่สำคัญมาก เราก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ อย่างโกง แต่ต้นเกมไม่ให้โกงนะครับ late late นี่เจอผมใส่ยับอะเกมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ผมคิวอยู่คนเดียวเลยทำทีมอะดูดิทุกคน หลังผมจะหัก โอ้โห คีล่าเม็ดส้มว่ะ โอ้กอว่าคีล่ากอ เราอยู่ในห้องกอนี่ว่ะก็ทำไมผมรู้สึกว่ามันเล่นยากๆ ก็เราอยู่ในแรงกอนะที่ตรงข้ามจากกอทุกคนเลยสี่สิบกว่าดาวอ่ะ ก็ถือว่าชนะได้อย่างหวุดหวิด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ bye bye อยู่กับเราเฉยๆอยู่นะครับ วันนี้เสนอคำว่า เลยเนย累就休息，不要硬撑，照顾好身体。